ตือดือดึน เพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่ได้กดไลค์ Subscribe ก็อย่าลืมกดเพื่อเป็นกำลังใจกับช่อง Mocraft ด้วยนะครับ จากความเดิมตอนที่แล้วเนี่ยผมเนี่ยได้เข้าไปสำรวจเหมือนซากอารยธรรมเก่าๆครับแล้วผมก็ไปเจอกับไดอารี่มา ซึ่งไดอารี่บอกว่าเจ้าของไดอารี่เนี่ยจะเดินทางนะครับเลาะริมน้ำไปนะครับผมก็เลยคิดว่าเนี่ยเป้าหมายต่อไปเนี่ยเดี๋ยวผมจะลองเดินเลาะริมน้ำดูนะครับแต่ว่าก่อนอื่นเนี่ยผมขอเข้าไปสำรวจไอ้ซากนี้ก่อนละกัน ซึ่งไอ้ซากนะครับก็อันตรายมากๆเลย แต่สุดท้ายเนี่ยผมเนี่ยก็ได้ไข่ปริศนานะครับ ซึ่ง ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าเป็นไข่อะไร พอผมกลับที่บ้านนะครับ ผมก็ต้องเจอกับเรื่องเซอร์ไพรส์นะครับ เพราะผมก็เจอกับผู้รอดชีวิตคนแรกนะครับ ผมรู้สึกโล่งใจมากเลยเพราะว่าตอนเนี้ยมีเพื่อนแล้ว ผมเนี่ยก็เลยตัดสินใจที่จะเดินทางไปกับเพื่อนคนนี้นั่นเอง และนี่นะครับคือความสนุกของเอาชีวิตรอด 100 วันนะครับบนเกาะโลกล้านปีนะครับ episode ที่ 3 แล้วบอกเลยว่า episode นี้ครับสนุกมากๆ เพราะว่าเราเนี่ยจะเริ่มสร้างสวนไดโนเสาร์กันแล้วนะฮะ แต่ว่าก่อนอื่นเลยฮะเราเนี่ยก็จะมีธรรมเนียมใหม่นะครับก็คือการหยิบคอมเมนต์นะครับจากคลิปล่าสุดเนี่ยมาอ่านแล้วเรามาลุ้นกันดีกว่านะครับว่า สำหรับตอนนี้นะครับคอมเมนต์ของใครเนี่ยจะถูกโมนะครับทุกคนเลือกมาสำหรับน้องๆผู้โชคดีคนแรกนะครับก็คือคุณ SWJSF 999 นะครับพี่โมครับพี่เล่นเอาชีวิตรอดแบบไม่มีเนื้อเรื่องแบบเล่นกับเพื่อนที่แบบเอาสนุกสนุกเอาฮาหน่อยได้ไหมครับ ถ้าไม่ได้ก็ไม่เป็นไรครับ FC พี่โม อันนี้บอกเลยครับว่าจริงๆ ผมกับทีมเนี่ยก็คุยกันอยู่ว่าเฮ้ยเราอยากจะลองทำแบบซีรีส์ปั่นๆสักหนึ่งซีรีส์เหมือนกันอย่างเงี้ยแบบไม่ต้องคิดอะไรมาก ไม่รู้ว่าจะชอบกันหรือเปล่าแต่ว่าถ้าทำก็ฝากสนับสนุนและติดตามด้วยแล้วกันนะครับสำหรับคอมเมนต์ต่อไปนะครับจากน้องแมวเหมียวนะครับพี่โมกับพี่ออเป็นแฟนกันหรอครับ ไม่ใช่ครับ เราสองคนเป็นพี่น้องกันนั่นเอง <laughs> เป็นรุ่นพี่รุ่นน้องกันนะครับ และนี่นะครับคือคอมเมนต์จากน้องๆนะครับผู้โชคดี 2 คนนะครับที่ได้มาอยู่ในคลิปของโมนะครับสำหรับน้องๆคนไหนครับที่พลาดในคลิปนี้ไปไม่ต้องเสียใจนะครับคลิปหน้ายังมีนะครับเอาละครับ ตอนนี้นะครับก็ได้เวลาที่เราเนี่ยจะไปรับความสนุกของเอาชีวิตรอด 100 วันบนเกาะโลกล้านปี episode ที่ 3 กันแล้ว อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับโมก่อนไปดูกันด้วยนะครับไปดูกันเลย ใช่ดูดิ
ช้างอันช้างปะ
ไม่เคยเห็นเนาะว่ายดิ
แมวไม่ได้ไม่ได้
เร็ว
อู raptor ปะ
ไม่ใช่ตัวนั้นไม่ใช่ raptor น่ะ
ตัวอะไรเนี่ยทำไมเห็นชื่อ
แรปจังจำเผ่าพันธุ์ของตัวเองไม่ได้หรอ
ฉันไม่ใช่แรปนะ
นั่นแหละ ฉันว่านายน่ะเหมาะกับการเป็น raptor ที่สุดเลย
นี่ตัวอะไรอ่ะ
ฉันจะเรียกนายว่าแรปจังอะไรอะเข้าไปดูใกล้ๆไหม
ตัวอะไรอ่ะ
ขอซูมหน่อย ขอซูมหน่อยไม่ต้องนะ ตัวอะไรวะ
ตัวอะไรอ่ะ
ไม่รู้อย่าเพิ่งซูม
อืม
เอ้ยมันจะตีเราไหมอะ
นี่ตัวอะไรอ่ะ มัน
มัน
อิ๋ว
เหมือน isopod ปะ
เหมือน เออเหมือนไอโซพอดมันกัดไหมอ่ะ
มันชื่อว่าอะไรอะ
อา
ไม่รู้อะ
อาโทพูลูล่า
รับจังอ่านว่าอะไรนะ
อาโทบูลูล่า
เราว่าเราเข้าไปสาระน่ารู้กันดีกว่า
มันจะกัดปะ
5 4 3 2 สาระน่ารู้ปุ๊บช่วงเก็บความรู้กับพี่โมไอ้เจ้าตัวเนี้ยมันไม่ได้อ่านออกเสียงว่า
อาโทพูลูล่า
แต่มันอ่านออกเสียงว่า อาเทอร์เพอราครับเจ้าตัวนี้นะครับจะเรียกได้ว่ามันเป็นต้นตระกูลเดียวกับกิ้งกือ แต่เรียกว่าเป็นกิ้งกือแบบยุคดึกดำบรรพ์เลยครับเพราะว่ามันอ่ะอยู่ในยุค340ล้านปีก่อนนะครับในยุคคาร์บอนนิเฟอรัสอาศัยอยู่ในทวีปอเมริกาเหนือนะครับและสกอตแลนด์มีลำตัวยาวถึง 2-3 เมตรอะถ้าเทียบนะก็คือเทียบเท่ามนุษย์คนหนึ่งหรือจระเข้ตัวหนึ่งครับทุกคนที่สำคัญก็คือมันมีเขี้ยวแล้วมันก็มีพิษนะครับ อย่าคิดถึงตอนที่มันล่าเหยื่อเลยฮะ แค่คิดก็ขนลุกแล้ว
ใช
ไปกันเถอะ
่
ปล่อยให้น้องเล่นนางก็ไปเถอะ
นายฉันอยากรู้ว่ามันกัดปะ
ถ้ามันกัดแล้วนายตกเรือ ฉันพายหนีนะไม่กล้าน้องเป็นมิตรน้องเป็นมิตร
ไม่กัด มันไม่กัดไม่กัดไม่กัด
เฮ้ย
ดีใช่ไหมหน้าตามันเหมือนน่ากลัวนิดนึง
ไม่แต่ว่าน้องเหมือน
แมว
ไอโซพอดที่เขาเลี้ยงกันในปัจจุบันปะ
เหมือน
เออใช่ นั่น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 รับจังรับจังรับจัง
แต่ตัวมันยาว ไหน
โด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  เขาว่ากันว่ามันสูญพันธุ์เพราะว่า คนอะไปล่ามันกินแต่เชื่อฉันเถอะมันไม่ได้สูญพันธุ์เพราะว่าคนไปล่ามันหรอกฉันว่ามันอะเข้ามาไล่ตีคนคนเขาเลยทนไม่ไหวนะ อะไรอีกนะโอ้ยดงโดโดโอ้ย โหมันเปรี้ยวจังวะเฮ้ย
อืมเฮ้ยนายอะไรเห็นอะไรใต้น้ำปะ
เห็น
เฮ้ยอะไรมันเฮ้ยมันว่ายตามอ่ะ
เฮ้ยอะไรอะ เฮ้ยมันว่ายตามมาอะไรอะ
อุ้ยเต็มเลย
เฮ้ย
อะไรวะเนี่ย
เฮ้ย เฮ้ย
เต็มเลยเฮ้ยมันเฮ้ยมันกัดมันกัดมันกัดอู้เจ็บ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 
อะไรอะ โอ้ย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 มันกัด ทะลุเรือพายเร็ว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 พาย
อะไรอ่ะ
ไม่รู้ฉันก็ไม่รู้เหมือนกัน
กัดด้วย
นายนู่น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 บาชิโอสลัดรับจังเห็นเป้า
ไหน
รับจังบนเกาะด้านซ้ายบนเกาะด้านซ้ายเห็นปะ
เห็นแล้วเห็นแล้ว
ตัวนี้ใจดีเฮ้ยแต่นี่หาดนี่นา นายลองขับเรือเข้าไปใกล้ๆหาดหน่อยไหมอะ
หาดเหรอ
โอ้พระเจ้าช่วยฉันด้วย
เฮ้ย
ฮะ
ใครก็ได้ช่วยฉัน
เฮ้ยได้ยินเสียงคนเปล่า
เสียงคน
ด้วย
รับจังได้ยินเสียงคน
ผมก็ได้ยิน
รับจัง
เฮ้ย
รับจังมีคนกำลังต่อสู้กับ
ตัวปู เดี๋ยวปู
โอ้
มีคนกำ
ปูยักษ์ช่วยฉันด้วย
ลังต่อสู้กับ แคปปูโซลัสอยู่
ฮะ
โอ้โหโคตรแรงเลย
แคปปูโซลัส มาช่วยแล้วมาช่วยแล้ว ไหนอะเข้าไปไหนแล้ววะเมื่อกี้ได้ยินเสียงคนอยู่แถวนี้เลยอะนี่แน่
เออ
ไม่อะ
ปูจะ อือ
โอ๊ย เออ เออ
รู้สึกว่าอือ อือ
เฮ้ย
อือ
เฮ้ย
เอ๊ะ
นายเหนือปูทาราบะเดี๋ยวนะแล้วคนเมื่อกี้หายไปไหนแล้ววะ
อ้าวเมื่อกี้ อ้าวนั่นไง
เฮ้ย
เอ้ามันตายแล้วเหรอ
เฮ้ย นายเป็นใครเนี่ย
แล้วพวกนายเป็นใครอ่ะ
ฉัน
ฉันชื่อว่า ทีเล็ก ส่วนเนี่ย
พี่เล็กเหรอ
แล็บจัง
รักจังน่ารักเชียวเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงเนี่ย
ฮะผู้
อ๋อ
ชาย
อ๋อ เราชื่อกรณ์อ่ะ
โหชื่อนายไม่เท่เลยอ่ะเราว่าเดี๋ยวเราจะคิดชื่อให้นายใหม่
ก่อน
คิดอ่ะ
แต่เราต้องดูแบบว่าโง่เฮงนายก่อนนะว่านายจะเหมาะกับไดโนเสาร์ตัวอะไรน่ะ
เอาอย่างนี้ก็ได้เหรอ
ได้
อ่ะ
ว่าแต่
แล้ว
นายมาอยู่ที่เกาะนี้ได้ไงเนี่ย
ฉันเหรอฉันเป็นนักผจญภัยอ่ะดูจากชุดฉันดิ
โอ้โห
เห็นไหม ดู เออ
นี่รับจัง ฉันว่ารสนิยมเขาเห่ยกว่านายอีกนะเขาบอกว่าเขาเป็นนักผจญภัยอ่ะแต่เขายังใส่ชุดหนังทั้งตัวเลยอ่ะ
นะ
แต่เขาดีกว่านายนะนายไม่ใส่เสื้อผ้าเลยอ่ะ
ไปฉันปลอมตัวไงเป็นแรปเตอร์
โอ้
เออว่าแต่
โอเค ว่าแต่นายจะไปกับพวกเราไหมอ่ะ คือ
จะดีเหรอฉัน
ฉันอ่
ไม่อยากเป็นตัวถ่วงอ่ะ
ะกำลังตามหาเจ้าของไดอารี่อยู่น่ะเนี่ยนายเป็นคนเขียนพวกนี้หรือเปล่านายดูสิ เนี่ย นายเป็นคนเขียนหรือเปล่าเนี่ย
ฉันไม่ได้เขียนอะไรพวกนี้นะฉันเป็นคนไม่ชอบเขียนไดอารี่ดิ
งั้นนี่ก็แปลว่า
น่าจะไม่ใช่ฉันแหละ
ต้องมีคนอื่นนอกจากพวกเราอีกนะ
จริงเหรอ
อืม
ว่าไง
คนอื่น
จะไปกับฉันแล้วก็รับจังไหม
อ่ะงั้นเอางั้นก็ได้ ฉันไปด้วยแล้วกัน
ได้ งั้นเราควรไปหาสถานที่สูงๆหน่อยแล้วกันนะไปกันเถอะ
ไปไป สูงสูง
โอ้ไดโนเสาร์เต็มไปหมดเลย
นายเห็นด้วยไหมเนี่ยว่าเราจะหาบ้านเป็นแบบที่สูงๆหน่อยอะ
ที่สูงเหรอ
รับจัง เร็วๆ เอ๊ะ
โอ้โห
นั่นมันอาคารอะไรอะ
หึ
ไหน
ดูดิ
อุ้ย
ขาวๆใช่ไหม
เอ้ยไม่ โอ้ไม่ใช่อาคารไทรเซราทอปนะ
<chuckles>
ผมนึกขึ้นได้ทันทีนะครับว่าเราเนี่ยยังไม่
อุ้ย
ควรมาตื่นเต้นกับสิ่งปลูกสร้างอะไรทั้งนั้นนะฮะตอนนี้นะครับสิ่งที่พวกเราต้องทำก็คือหาที่ซุกหัวนอนครับทุกคน
เฮ้ย
ผมเดินขึ้นเขามาเล็กๆน้อยๆนะฮะแล้วผมก็เจอกับเหมือนเป็นถ้ำเล็กๆอะครับผมก็เลยบอกว่าไหนงั้นเอาที่นี่แหละเป็นที่นอนของพวกเรานะฮะ
ที่ไหนเนี่ย ตรงหมา
อย่างนอนนะครับมันก็หลบพวกไดโนเสาร์จากข้างนอกได้อะ
พวกนายดู
อะไรหรอกรจัง กรจังไม่เคยเห็นหมาหรอ
รับจังมาดูดิ ไม่
ไหนอะ
ตัวนี้ดิ นี่นี่นี่
ไหนอะ
นี่นี่ตัวนี้ ตัวที่มันหน้างงหน่อยอ่ะฉันเคยอ่านมา มันชื่อว่า
อืม
คาโอโอซอรัส
ฮะ
ฮะ
คาวคาวโอโอซอรัสนายไม่เคยอ่านเจอเหรอ มันเป็นสัตว์ที่แบบเราสามารถรีดมันเพื่อเอานม
โอ้ ฉันว่าฉันปวดหัว
อุ้ย
รับจัง
ฉันว่าฉันเจอแรปอ่า
รับจังมานอนรับจังมานอนกันเถอะ ก่อนจังไปนอนกับคาโอซอรัสเลยไป
ฮะหมายความว่าไงอ่ะ
ไปนอน กับคาโอซอรัส
ไม่ฉันนอนด้วยเหรอ
ไป อ๋อเช้าแล้ว
โอ้โหปวดหลังโอ้โอ้ โอ
เ
เขา
้
ป็นไงบ้างก่อนคุง
คือ พื้นมันแข็งมากเลยอ่ะฉันนึกว่าหญ้ามันจะนุ่มนิ่ม
ฝนตก
โอ้ฝนตกด้วยดีนะเมื่อคืนไม่ฝนตกไม่งั้นจะเฮ้ยนี่มัน
ฝนตก ใช่ฉันเดา
นายเห็นไหม
ชิเกนโอซอรัสใช่ไหมกอนคุง
นายรู้ได้ไงนายมีหนังสือเล่มเดียวกับฉันแน่เลย
โอ้
นายไปไหนอะ
ปวดหัว ฉันคุยกันอะไรฉันปวดหัวน่ะฉันเลี้ยงหมาดีกว่า
นายรู้ไหม นายรู้ไหมอะเนื้อมันอร่อยมากเลยนะนายเคยกินหรือเปล่า
อะไร
ผมเริ่มกลับมาคิดแล้วนะครับว่าผมคิดผิดคิดถูกครับเนี่ยที่ผมช่วยกรมาด้วยอ่ะทุกคน ตอนเนี้ยแรปจังกับกรคุงอ่ะ ติดหนี้ของฉันติดหนี้บุญคุณฉันแล้วนะฉันอ่ะตั้งใจว่าฉันอ่ะ จะเปิดฟาร์มไดโนเสาร์น่ะ
ฟาร์มเหรอตรงไหนอะ
ใช่ใช่ใช่แล้วฉันก็จะให้ กรคุงอ่ะเป็นรปภ.แล้วให้แรปจังอ่ะเป็นคนขายตั๋วนะ
ฮะ
อืม
นาย
แต่ใดๆคือแ
อา
จะลุกไงนี่
ต่เราทำขนาดนั้นได้เราอาจจะต้อง มีของจำนวนมากอ่ะก็ไม่ต้องเกรงใจนะ หลังจากนี้ทั้งสองคนก็คือลูกจ้างของฉันทั้งแรปจังทั้งกรคุงเลย
ปฏิเสธไม่ทันใช่ไหมเนี่ยไปแบบฟ้าผ่าเหมือนแบบ
นายถือของฉันไปแล้วนะแล้วตามธรรมเนียมก็คือไม่รับคืนด้วย
เป็นลางแปลกๆเอ่อ ครับผม
ตาม
นายมากดให้หมาลุกหน่อยดิฉันให้เนื้อไปอ่ะมันจะผสมพันธุ์อ่ะ มันจะมีลูกอ่ะ
ทำไมรับจังหื่นจังอ่ะแล้วจะให้หมาทำบัตรสีกันตั้งแต่เช้าแล้วเหรอ
ไม่นะเพื่อน เนื้ออ่ะ เรียบร้อยอ่ะ ตัวเดียวปากมีลูกแล้ว
อ๋อน้องอ้าว
อุ้ยน่ารัก
อ้าว
มา
ดูดิอ้าว
อ้าว
อยู่ในหลุม
เอานั่งกลับนั่งเลย
นายฉันว่าฉันเจอศัตรู
ตัวอะไรเหรอ
อ่า อะไรนะ พา พา พาชัยเซฟโซลัส
มามาเดี๋ยวเราลองบ้างเดี๋ยวเราลองบ้าง
ทำไม ผมว่าเพื่อนๆในแก๊งของผมเนี่ยแปลกมากๆนะครับคนหนึ่งก็อ่านชื่อไดโนเสาร์ไม่ถูกอีกคนหนึ่งก็ตั้งชื่อหมูหมากาไก่เป็นไดโนเสาร์เยี่ยม
พักกะยู พักกะยูซอรัส
<laughs>
ฮะ
อะไรวะ
พักกะยูซอรัส
ฉันว่าหนังสือที่นายอ่านกับหนังสือที่ฉันอ่านมาคนละเล่มกันแล้วแหละจริงๆ
คนละเล่มเหรออ๋อ นายต้องไปหาซื้อเล่มของเรานะมันดีงามมาก
ปวดหัว
อ่ะ
แล้วนายมีขนให้เรายืมไหม
มี มีคนให้นายสองอัน
นายอยากเอาขนส่วนไหนของเราล่ะ นายพูดแปลกๆนะเนี่ย
หมายไม่ หมายถึง พักกะโลซอรัส อะไรเนี่ย
นายลงไปข้างล่างปะฉันว่า
ฮะ
แกะน่าจะอยู่ข้างล่างเยอะแยะนะ
นี่ไงขนแกะอยู่ที่ฉันสองอันไง
เดี๋ยว เก็บไว้ก่อนแล้วกันอ๋อครบแล้วนี่
นี่ไงก็อยู่ที่นายอีกอันหนึ่งใช่ก็ทำติดเตียงอ่ะไม่นอนเหรอ
พวกเรานะครับแยกย้ายกันทำสิ่งที่พวกเราต้องทำนะครับ คนหนึงตัดไม้
งั้นเดี๋ยวฉันไป
คนหนึงถางดินนะฮะ คนหนึงขุดแร่นะครับ
ว่ามันมืดแล้วนี่นา
และสุดท้ายเนี่ยเราก็จะเริ่ม
ถึงเวลานอนแล้วหรือเปล่านะ
นอนกันเถอะ
มาตกแต่งห้องของเราให้มันเป็นห้องมากขึ้นนะฮะ ตอนนี้ผมกำลังเดินหาทำเลว่า
รับจ้าง
เราจะวางตรงไหนเป็นจุดเลี้ยงไดโนเสาร์ดี
โอ้โหแล้วหมาขึ้นมานอน
ฉันเห็นบนนู้นไหม
ไหน
เขียวๆมันจะกลมกลืนหน่อย
ว้าว
นาย
นายไปจัดการมันดิ
กอนคุงไม่รีเลือดหน่อยเหรอ
เราเดี๋ยวเรามีขนมปังอยู่นะ
อ่ะ
แต่ขอบคุณสำหรับ
โอ้
ไก่ย่างห้าดาว
เนื้อแรปเตอร์น่ะเป็นญาติห่างๆของแรปจังน่ะ
อ๋อ อ๋อ อร่อยอร่อยไหมอะรับจังอะ ฮะ
น่าจะไปขุดแร่ที่ไหนนะกอนคุง
เรารู้สึกว่าแถวนี้อาจจะขุดได้แต่ว่า
ฉันว่าเราต้องถางหญ้าก่อนป่ะนี่
น่าจะต้องเป็นอย่างนั้นแหละ หรือเราจะขุดตรงลงไปเลย
อ้าว
ซึ่งหลังจากนั้นนะครับผมเนี่ยก็ไล่กรคุงนะครับกับแรปจังเนี่ยลงไปขุดแร่นะครับก็ใช้เวลาเกือบ5
ฉันว่า ฉันจะดีไซน์
วันเลยส่วนผมเนี่ยก็รับภารกิจเสี่ยงตายนะครับตัดต้นไม้ข้างนอกทุกคนครับต้นไม้แม่งโคตรสูงแบบสูงกว่านี้อีกไงอ่ะคือผมตกต้นไม้เป็นว่าเล่นนะครับทุกคนไม่รู้เหมือนกันนะว่าต้นไม้มันจะสูงไปไหนคือถ้าไม่ขึ้นมาตัดต้นไม้มันก็ไม่พังให้ไง
อืม
นี่กอนคุง เราจะทำเป็นสำนักงานบนฟ้านะ ให้สำนักงานอยู่สูงหน่อยใช่เราจะได้มองลงมาเห็นไดโนเสาร์ของพวกเราได้ไง
บนฟ้าเหรอ อ๋อเผื่อตัวไหนอยากหนีอะไรแบบนี้เราจะได้จับตอนที่มันจะหนี
ใช่ ใช่ใช่ใช่
คือตอนนั้นผมมีไอเดียครับผมอยากทำเป็นเหมือนแบบว่าทางกระจกด้านบนนะฮะแล้วก็มองลงมาเป็นเหมือนสวนสัตว์ของเรา
เราก็จะ ถางหญ้า ไม่ใช่ถางต้นไม้
มันก็เลยแบบว่าใช้เวลาในการถางป่ากันนานมากครับ
ฉันมีอันนี้ให้นายอยู่
ส่วนกรคุงนะครับกับแรปจังนะครับก็ผัดกันลงไปขุดแร่รัวๆ
ถางต้นไม้ได้
เอาไว้ตัดต้นไม้
เหล็กเราเพียบเลย
แต่ว่า
ดีแล้วเนี่ยรับจัง
เนี่ยให้คืนครบแล้ว <chuckles> เอาครบพอดีเลย
นายไม่รู้หรอว่ามันมีดอกเบี้ยด้วยนะ
มีดอกเบี้ยด้วย
ใช่ตอนนี้วันมันผ่านมาประมาณกี่วันแล้วล่ะมันผ่านมาประมาณ5 วันใช่ปะดอกเบี้ยของฉันเป็นคนกันเองก็5 เท่าน่ะ
ห้าเท่า
ใช่ใช่ใช่
โอ้
อ่าตอนนั้น16โอ้ยพอดีเลยเอาไป
นาย5 เท่าก็คือ16คูณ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 16นะ5 ครั้ง
เดี๋ยว16คูณ 5ไง
ไม่ใช่ 16ไม่ใช่16คูณ5นะอันนั้นไม่เรียกว่า5 เท่านายตกคณิตศาสตร์ใช่ไหมเนี่ยพอฉันบอกใช่ไหมว่า
อ่าเท่าก็ 16คูณ5 ไง
ให้ไปตั้งใจเรียน
ซึ่งพอผมนะครับทำบันไดทางขึ้นเสร็จอะผมก็เริ่มทำแผงลอยเหมือนที่ผมบอกไว้เมื่อกี้แผงลอยที่เราจะเป็นกระจกครอบรอบๆอะทุกคนแล้วก็มองลงมาจะเห็นเป็นเหมือนแบบสวนไดโนเสาร์ของเราได้แต่คือการทำแผงลอยครับมันค่อนข้างจะใช้เวลานานและยากมากเพราะว่าหนึ่งก็คือเสี่ยงร่วงนะฮะสองคือเราต้องใช้กระจกจำนวนมากนะซึ่งตอนนี้ผมก็ต้องปูทางไปก่อนยังไม่มีการแบบปูกระจกมันก็จะอันตรายหน่อยๆเพราะว่าไอ้พวก skeleton อะมันชอบยิงจากข้างล่างขึ้นมาครับแล้วก็สอยผมร่วงไปข้างล่างไง
ตอนนี้เราได้สะพานแล้วนะรับจัง
อืม
อ่ะฮะ
กอนคุงทั้งสองคนอยู่ไหนอะ
อ่า อยู่ในบ้าน
อยู่ที่ อยู่ในบ้าน
ทำ
กำลังตกแต่งบ้านอยู่ให้มันน่าอยู่มากขึ้น
ซึ่งพอผมนะครับปูแผงลอยได้ในระดับหนึ่งนะครับผมเนี่ยก็มาบอกกับกรคุงนะครับแล้วก็รับจังเกี่ยวกับแนวทางว่าเราเนี่ยจะเอาอย่างไรต่อไปนะครับผมก็บอกว่าเนี่ยเราเนี่ยจะสร้างสำนักงานข้างบนนะถ้าแบบใครว่างแล้วอ่ะมาช่วยกันตกแต่งข้างบนหน่อยเพราะว่าให้ผมทำคนเดียวมันไม่ไหวมันใหญ่มากครับทุกคนไหนจะถางป่าอีกไหนจะแบบว่าเอาของมาวางอีกครับมัน
โอ้โอ้โอ้
อุ้ย
เยอะไปหมดครับ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตัวอะไรบินมา
เสียงอะไร
นั่นมัน
อะไรอ่ะ
เทอราโนดอน
ไหน
เฮ้ยจะว่าไป
ไหน
ดูจากหน่วยก้านแล้ว กรคุงก็หน้าคล้ายๆกับเทอราโนดอนนะ
หมายความว่าไงอ่ะ
นั่นแหละ งั้นจะเป็นเทอราจังแล้วกันนะ
ฮะ อย่างนี้ก็ได้เหรอ
ได้สิ
โอเค เอาแบบสั้นกว่านี้ได้ไหม เธอเฉยๆได้ไหม
ไม่เหมาะนะ
ไม่เหมาะเหรอ
เธอเฉยๆ มันพอพูดแล้วมันดูตะขิดตะขวงปากอย่างไรก็ไม่รู้
<chuckles>
<laughs> มันดูตะขิดตะขวงปากอย่างไรก็ไม่รู้น่ะ
อืมเธอลาก็ได้เธอลาก็ได้
ใช่ใช่เธอละจังนั่นแหละดีแล้ว
อยากเลี้ยงโดโด้ตัวเนี้ยโอ้ยหัวมันโยกด้วยดูดิ <chuckles>
เฮ้ยแต่ดูเหมือนเขาจะชอบนายนะลองนี่ลองเอานี่ให้น้องกินดิ น้องกินเมล็ดได้นะนี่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 
อะไรอะ
เออน้องน้องตามน้องตามอ่ะ
นี่ นี่นี่นี่น้องกินเมล็ดได้ดูนะ นี่ไงนะดู
มันอร่อยป่ะ
เนี่ย
เออ
เนี่ย
หา
เราต้องทำกรงให้น้องแล้วปะ
เออ
เฮ้ยแต่
ใช่ใช่ใช่แป๊บนึงนะ
โดโดที่นี่แปลกมากเลยอะ โดโดตัวนี้มันไม่แบบไม่ดุอะฉันเจอแล้วมันดุมากเลยอะ
ไปแล้วกลับมานี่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 ไปไหนอ่ะ มาก่อนเร็ว
ผมว่าวันนี้นะครับมันได้เวลาแล้วครับที่เราเนี่ยจะไปสำรวจตรงสิ่งก่อสร้างใกล้ๆกับริมหาดนะฮะผมเนี่ยก็อยากรู้เหมือนกันว่าตรงสิ่งก่อสร้างตรงนั้นน่ะมันจะมีอะไร ผมเนี่ยก็เลยชวนแรปจังนะครับกับเทอราคุงนะไปด้วยเลยทั้งสองคนเลย มาดูกันนะครับว่าในนั้นน่ะมันจะมีอะไรกันแน่
เอาเราพังกันมา
ลงมาได้แล้วลงมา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 
ป่ะ
เซลเธอลาจังแรปจังช้าไปแล้ว
โอเค ไปไหนต่อ
อุ้ย
โอเคทางนี้ทางนี้
ฉันได้ยินเสียงคนท้องร้องด้วย
แรปจังแรปจัง เมื่อกี้
หืม
ฉันเจอเพื่อนของนายด้วย
เป็นฉันเหรอ
ใช่ใช่ดูลงเราต้องแอบใต้ต้นไม้ มันไงโอ้โหนั่นน่ะเขากำลังเล่นเก้าอี้ดนตรีกันอยู่น่ะแรปจังลองวิ่งเข้าไปทักทายดูดิ
ไหน
แรปจังตามปกติแล้วอ่ะพวกแรปเตอร์อ่ะมักจะอาศัยอยู่กันเป็นฝูงนะ แรปจังแรปจังมันวิ่งมาทีเราตุเย่นะ
ใช่เหรอ โอเค
เราต้องอ้อมหรือเปล่า
โอ้โหเขาเล่น
อู้จะได้ดินมา
เขาเล่นเก้าอี้ดนตรีกันอย่างมีความสุขอ่ะ เอาไงดีอ่ะ เธอละจังเอาไงดี
เราอ้อมซ้ายดีกว่าเราค่อยๆ
ฉัน
ฮะ
เดินไป
แล้วด้านซ้ายจะไม่มีตัวอะไรหรอ
เราจะ
โอ้ ฉันได้ยิน
เฮ้ยรอฉันด้วยรอฉันด้วย รอฉันด้วย
เ
ฉันได้ยิน
ได้ยินอะไร
ฉันได้ยินเสียง
สียงเอ้ย
เสียงเสียงอะไรมันตัวใหญ่มากเลยอะ
เสียงมันเว้ย
เสียงมันใหญ่มาก ฉันเจอ
เจอ
โกทิโอโซลัส
ตัวอะไรอ่ะไหน
ดูสิ
นี่ไงโกทิโอส
เราสามารถ
โอ้ยฉันแค่นึก
เนี่ย
<chuckles> โอ้ย
โกทิโอซาระ
โอ้
แอบอย่าเข้าไปอย่าเข้าไปอย่าเข้าไป
เราเราคง
มาเล่นเก้าอี้ดนตรีกันอยู่อ่ะ
เราคง เราคง
มานี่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 
เนี่ย
แอบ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  นี่เจ้าตัวเนี้ยไม่ได้ชื่อว่า เจ้าตัวเนี้ยไม่ใช่บาชิโนนะแต่มันเป็นตัวที่ชื่อว่ามาเมนชิซอรัสน่ะ
มาไม่ชิ
อ๋อ
ตัวสูงมากเลยเนาะ
มาม่าชิโซลัสใช่ไหม
หิวแหละดูออก
อุ้ย ไง มันปีนได้ด้วยอ่ะ
ขอโทษ เราไม่ได้กินข้าวเย็นก่อนมาแหละ
เฮ้ย
ทำไมมันปีนได้อ่ะ
โอ้ด้านในมันมีอะไรเนี่ย
นั่นมันกระดูกของ หางค้อนนี่น่ะ
อะไรอ่ะ
แต่ด้าน
นายนี่มันรู้อะไรอ่ะมันปีน
เดี๋ยวก่อน
อันนี้คืออะไรเนี่ย
ได้ด้วยอ่ะ อันนี้รู้อะไรเนี่ย Low security fence why
โอ้
แล้วนายไปฟัง
คือตอนที่ผมมาถึงที่นี่นะครับพวกผมทั้ง3คนเนี่ยค่อนข้างจะสงสัยว่าเอ๊ะ
วางขึ้นแล้ว
ที่แห่งเนี้ยใครเป็นคนสร้างนะครับแล้วมันมาอยู่กับ
มีอะไรให้เรา
ยุคไดโนเสาร์ได้ยังไงอะ หรือว่า
เฮ้ยข้างล่างมีกล่องอ่ะนะ
เกาะเนี้ยจะเป็นเกาะที่มีคนเนี่ยทำการทดลองขึ้นมากันแน่
อ้าว
โอ้
นายหลอกกันเหรอ
มัน low security จริงๆด้วยนะดูดิ
โอ้
นายล่วงเหรอ นายล่วงเหรอ โอ้โหฉันเห็น
ข้างล่างมีกล่องอ่ะคืออะไรอ่ะ
เธอละจังทำไมนายไม่กางปีกบินล่ะนายแค่แสยปีกบินนายก็บินได้แล้วนะ
อันนี้ โอ้ นาย
ปีกปีกฉันเป็นปีกปลอม
นาย ดูข้างล่างดิอะไร
อะไรเหรอ
อ่ะ
ไม่รู้อ่ะมันใหญ่แหยงหน่อยๆอ่ะมาเลย
ไหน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 
ในกล่องอ่ะ
อะไรอ่ะ
ไหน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 กล้องไหน
ข้างล่างอ่ะ
ข้างในอ่ะ แล้วจะมุดกันทำไมเนี่ย
เฮ้ย นี่มันไข่
อี
เหมือนไข่กบเลยอ่ะ
ไข่อะไรอะ
นายจะอีทำไมนายไม่มี
กินได้เปล่า
นายไม่มีไข่
มันเหมือนไข่กบเลยอ่ะ
เดี๋ยวเราค่อยมาเอากันด้วยนะเธอละจัง
เดี๋ยวค่อยมาเอาแล้วกันถือว่าเราเจอ
โคมันอ่านว่าอะไรอ่ะ
ของ
มันเหมือนมันมีรั้วขวางนะเราต้องขุดปะ
อืม ต้องขุดเหรอเราแบบเอาตัวดันดันเข้าไปไม่ได้
เออ
นี่
นี่ไงเข้าได้แล้วเห็นไหมเอาตัวดันดันเข้าไป
เธอละจังคิดว่าตัวเองเป็นสลามหรือไงฮะ
ครับ <chuckles> ว่าแต่เราอยู่ที่ไหนเนี่ย
ไม่รู้สิมันคือที่ไหนอะ
นั่นน่ะดิ ก็งงเหมือนกันน่ะ
<coughs> มันคือที่ไหนเนี่ย
รู้แต่มีหีบเต็มเลยอะ นี่ก็หีบ
โอ้โห
เอ๊ะ อุ้ยเหล็ก Enchant Book Critical Strike
เฮฟวี่เวท คืออะไรอะ
อะไรอ่ะ
หนังสื
แบบ
น้ำหนัก
อช่วยเอ็กซ์ไซส์เหรอ
แบบหนังสือ ฉันว่าน่าจะใช่นะแบบว่าถ้าเกิดเราแบบอยากออกกำลังกายอายุไดโนเสาร์เราก็ต้องมีหนังสือนี้ไว้อ่าน
เดี๋ยว
เฮ้ยมี enchant book
เฮฟ
ฉันว่าเก็บไว้ก่อนนะเดี๋ยวค่อยขึ้นมาเอาไหมเผื่อแบบ
วี่
เออวันนี้ก่อนก็ได้
เราลงไปเจออะไรเจ๋งๆกว่านี้
ฉันว่าน่ามันน่าจะไอ้นี่แน่เลย
เดี๋ยวกระเป๋าเต็ม
Heavy น่าจะแบบถือแล้วหนักเหรอ
น่าจะใช่แหละ
มันสีแดงอ่ะมันเพราะมันเป็นเหมือนคำสาป
เฮ้ย
เฮ้ยอะไรอะน้อง
น้องแองคิโอซอรัส
น้องน้องเม่นใช่ไหม ฉันเคยอ่านในหนังสือ อ้าวเหรอ
ไม่อย่าบอกนะว่าซากฟอสซิลตรงนี้คือแม่ของมันน่ะ
ฉัน จริงเหรอ
เดี๋ยวก่อนนะตรงนี้ก็มีกล่องอะ กดกล่องก่อน เฮ้ยไดอารี่ทุกคน เล่มที่ 4
อุ๊ย หล่น ไหนอ่านให้ฉันฟังหน่อยสิ
เขาเอาพบที่เนี่ยมาเมื่อ3วันที่แล้วหลังจากที่เขาเนี่ยตัดสินใจที่จะเดินทางตาม beach มา แต่ว่าที่เนี่ยมันเหมือนมีบางอย่างอ่ะคนที่เขียนเนี่ยรู้สึกค่อนข้างจะเซอร์ไพรส์เลยเพราะว่าที่เนี่ยเหมือนถูกใครบางคนอ่ะสร้างมาขึ้นมา ซึ่งเขาเองเนี่ยก็พยายามที่จะหาคีย์การ์ดนะเพื่อจะลงไปข้างล่างโอ้พระเจ้าฉันซ่อนคีย์การ์ด
อืม
อืม
ไว้ด้วยแหละเขาว่าอย่างเงี้ยเดี๋ยวลงไปข้างล่าง นี่ไงหมายถึงห้องนี้แน่เลยทุกคน
แล้วเราจะลงไปยังไงอ่ะเปิดยังไงอ่ะ
ก็เขาบอกว่าต้องใช้คีย์การ์ด
คีย์การ์ดเหรอแล้ว
ขาด
แล้วนายรู้ไหมอยู่ไหนอยู่ตรงไหนอ่ะมันได้เขียนบอกหรือเปล่า
แล้วฉันจะไปรู้ไหมเขาไม่ได้บอกเขาบอกเขาเอาไปซ่อนไว้น่ะ
ฉันว่า มันต้องอยู่แถวนี้แหละ
ว่า
เดี๋ยวฉันลองดำน้ำดูนะ
ไหนอะ เดี๋ยวก่อน เธอละจังนายลงไปทำอะไรน่ะ
อ่ะหาคีย์การ์ดไง
<chuckles> ครับ
ฉันหาก่อน
ไม่ใช่เหรอ
เดี๋ยวก่อนนะ เราสามารถเก็บซากฟอสซิลไปด้วยได้ป่ะนี่
ต้นอะไรอ่ะ
ตีก่อนตี
อืมเออ
จะเอาไปตกแต่งบ้านเหรอ
ใช่ใช่ใช่
ตีได้ปะ
ฉันว่า
ตีโอ้โอ้โอ้ใครตีฉันเนี่ย
นี่
โอเค ทุกคนใต้ซากฟอสซิลมีบล็อกทอง
มอ
ทองเหรอ
อุ้ย
เฮ้ย
อุ้ย
กอง
กล่อง
กล่อง
กอง
นี่ไงคีย์การ์ดฉันเจอแล้ว
โอ้โห นายนี่มันสุดยอดจริงๆฉันไปดำน้ำตั้งนานไม่เห็นเจอเลย
โอ้ ฟาดหน้าไปอีก
โอ้ย
<coughs>
และนี่นะครับก็คือความสนุกของเอาชีวิตรอด100วันนะครับบนเกาะโลกล้านปีนะครับ episode นี้ค่อนข้างจะอลเวงเป็นพิเศษนะฮะอย่าลืมติดตามความสนุกของ episode ที่4นะครับรับรองว่ายิ่งสนุกกว่าเดิมแน่ๆนะครับบอกเลยนะครับว่ายังเหลืออีกหลายตัวละครเลยนะที่กำลังจะรีบโผล่มาในเร็วนี้ไปรอลุ้นกัน